อ่าพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีอีกคลิปหนึ่งอีกบอหนึ่งครับอีกสองบอครับอ่ะ นะเป็นบอแถมครับเป็นบอแถมพี่น้อง
บอลนั้นยังไม่ได้อะไรเลย
บอแถมนะครับจากบัตรแปดร้อยห้าสิบนะที่ว่าเป็นบ่อเก่าของ
อันนี้เบอร์หนึ่งครับหนึ่ง
ฝรั่งนะครับบ่อ fishing
ถึงแปดบอนี่หนึ่งถึงแปด
อันจะเป็นบ่อแถมอยู่ข้างหน้าข้างหน้าบ่อนั่นนะครับ
เก้าถึงสิบเจ็ดครับ
มาปิดสองบ่อพี่น้อง
เขากลับแล้วเอาเอาแค่สิบเจ็ดคนครับบอนี่
อ่า มาฝั่งในพร้อมวานก่อนก็เรียงตามเบอร์เก่านั่นแหละพี่น้อง รอลุ้นกันครับเห็นปลานิล เดียวเดียวครับเดียวเดียว
ดังเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพร้อมๆกันเด้อ
มาพี่น้องเอา
เอาถือแหครับถือแหครับถือแหเด้อ
เตรียมจะลงแล้วครับ เปิดเอาฝั่งนี้แหละโกนนี่ อ่าฝั่งนี้นี่แต่ว่ามีคนกลับก่อนบ้างครับคนกลับก่อนบ้างก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึงพร้อมๆกันเด้อถ้าพร้อมแล้วบอกด้วย
เหลือไม่เท่ากันครับมาก็แล้วแต่พี่น้อง
พร้อมยัง หนึ่ง
พร้อมแล้วจวดเออมา
ระวังหินเด้อระวังหินเด้อหินหลายเด้อ
มา ถ่ายทีเดียวสองบ่อไปเลยพี่น้อง โอ้โหทางนี้โดด อ๋อทางนี้โดด
ร้อยนะนี่ปลาแตกเต็มตึมเลยมาท่านี่ป่ะ
มามา
อ้าวไหนบอกว่ามาหมดแล้ว
ปลาแตกตึมๆมามา ตรงไหนตรงไหน ยังครับน่าจะเป็นหินครับ
หินเด้อครับหินเด้อ พี่เซิร์ชพี่เซิร์ชพี่เซิร์ช
อ๋อตอนนี้เอาโอ้ยทางนี้ปลาอ้วนเขาบอกปลาอ้วน เจ้านั้นเห็นเม็ดอยู่ครับเจ้านั้นเห็นเม็ดอยู่ครับน่าจะหลายตัวนะครับ
พี่พี่ พี่พี่พี่ว่าพี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาทางป่าฝั่งนี้ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวนู่นครับสองสามตัวครับปลานิล
ไม่ไม่พี่นงอยู่นั่นพี่นงอยู่นู่น พี่นงก็อยู่นู่น เดี๋ยวให้แกมาทางนี้ข้างใน
อ่า เป็นบ่อแถมนะครับบ่อแถมพี่น้อง โอ้สามสี่ตัวแล้วครับอ่า
อย่าห้าวเด้อครับอย่าห้าวเด้อลงลงไปต่อหมอเด้อ
ตัวอ้วนครับ อ่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่อ้วน ฮะ โอ้ดูทางนู้นครับมาดู ซุ่มยุมซุ่มยุม พี่ลอยพี่ลอยโอ้
โชคโชค โชค เดี๋ยวบอลหน้ามันจับใหม่มันจะมีสำรองไว้สามลูกเลย
พี่ลอยพี่ลอยซุ่มยุมไหมเออสี่ห้าตัวอยู่ครับมาตรงนี้ ครับนะโน
เฮ้ยไม่ไม่พี่มันเหลือมันเหลือตรงนั้นเขายังไม่ได้วางครับพี่เดินเข้าไปเลยพุ่มมันอ่ะ
เอาดูฝั่งนู้นก็ได้ครับดู
พี่ไม่รู้จะของดีซะแล้ว
นู่นครับดูครับ
ผมรับประกันเลยแหละ
อ้าวนี่นี่ครับนี่ครับสองสามตัวคือกัน อ่าทางนู้นก็เข้าอยู่ครับ สองตัว สองอุ้ยสามครับสามพี่น้อง อุ้ยซีนู่นข้างล่างอีกยา หลายตัวอยู่ครับ
เดี๋ยวผมเปิดบอลลูกหน้าผมจะหาสำรองไว้สองลูก
นะจะบอกแหอยู่บนหิน ขนาดอยู่บนหินนะนี่ อ๋อ แหไม่ถึงดินเนาะ ถึงแต่หิน โอ้ครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้องผมเดินมีแต่หินนี่ เรียกวานแหบนหิน ครับแหไม่ถึงพื้นดินนะครับถึงแต่พื้นหินอย่าบอก <laughs> สองตัวแต่ปลาสวยอยู่ครับปลาอ้วนอยู่ครับ โอ้โหทางนี้ยินเสียงอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลาหรืออะไรโอ้หลุด เอิดเอิดมันตัวหนู โอ้โหดูครับสามสี่ตัวอยู่ครับเออ เอาดูลูกสาวเชียร์ <laughs> เอาพาลูกสาวมาหว่านแหด้วยครับ มาไหมพี่น้องหว่านแหบนหินนะครับอันนี้นะครับ บนหินนะครับแหไม่ถึงพื้นดินนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอ่าดูสายปลากินหินครับตัวอ้วนสวย <laughs> สามตัว นี่พี่น้องดูครับ บ่อแถมนะครับบ่อแถมแต่ปลาสวยครับอ้วนตุมุไอ้ยา เอ๊ะ นี่ นี่ครับ
คนนิ่นคน
หวาน
แต่ตัวอ้วน
หวาน ปลาบนหิน
นู่นนู่นเลยอาเจียลุงกัน
อ้าวมุดแล้วครับมุดแล้วครับ เจอปลาหรือเปล่าพี่น้องมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว เออของใหญ่ ใหญ่แห้ง โอ้ใหญ่แห้ง <laughs> เอออ่ะ พอได้กันอยู่ครับบ่อแถมพี่น้องปลานิลครับหินวันเดิมครับหวานยากนิดนึงแต่ก็พอได้ครับปลาตัวสวยๆอยู่ครับ อ่ะเก็บกันเรื่อยๆพี่น้องเอามาฝากกัน นิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยว บ่อหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม